สวัสดีครับวันนี้โค้ย180กับภารกิจแก้ระบบกรองบ่อปลา อันนี้บ้านลูกค้าอยู่แถวโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แถวปิ่นเกล้า โอเคเรามาถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมขนอุปกรณ์ลงก่อน ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูบ่อกัน ว่าเราต้องทำอะไรบ้างวันนี้ โอเค วันนี้ลูกค้าอยากให้เรา ทำ skimmer ให้ลูกค้าใหม่ เพราะว่าการเก็บ เมือกผิวหน้าน้ำ ยังไม่ดีมากนัก คราวนี้การทำ skimmer มันต้องเจาะ เดี๋ยวเราต้องย้ายปลาทั้งหมดขึ้นบ่อพักผ้าใบชั่วคราวก่อน เสร็จแล้วก็ดำเนินการย้าย ท่อพ่นน้ำของปั๊มน้ำตัวนี้ เดินท่อใหม่ย้ายมาพ่นทางฝั่งหัวบ่อทางนี้ แล้วก็ติดตั้งชุดน้ำล้น ขนาดความยาว1.70 เมตร ที่หัวบ่อฝั่งนี้ ออกซิเจนบาร์ก็ไว้ที่เดิม ในตำแหน่งนี้โอเคละ ทีนี้พอเข้ามาถึงงานระดับนี้แล้วก็ต้องล้างกองด้วยเลย เพราะว่าเราต้องดูดน้ำออกหมด ไม่งั้นเราทำงานไม่ได้ ว่าไงช่าง จุดตั้งบ่อผ้าใบลูกค้าให้มาตั้งหลังบ้านฝั่งนี้นะ
มาครับ
เวรแล้ว อ๋อ ดูเป็นตากล้องทุกทำทุกอย่าง
เดี๋ยว จะเอาบ่อเข้าไปตั้งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เป็นตู้คืนปลั๊กไฟ
เดี๋ยวขั้นตอนแรก เราเตรียมบ่อผ้าใบก่อน เตรียมน้ำเตรียมระบบ โอเค ตอนนี้บ่อกลางพร้อมแล้วเดี๋ยวสูบน้ำใส่เข้าบ่อ โอเคครับ ตอนนี้เราเปิดระบบกรองบ้านลูกค้าดูแล้ว ชุดแนวฝั่งเนี้ย แนวสะดือมาอยู่ฝั่งนี้
ที่บอกเอา3 นิ้ว2 ท่อนั้นมานะ
skimmer ที่เจาะเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้เข้าช่องสะดือ
ไม่ใช่ไม่ต้อง
เอาเดินมาเลยบอย
ถูกแล้วถูกแล้ว 3 นิ้ว2 ท่อ
มันไปเข้าช่องกรองที่2นู่น เดี๋ยวเราจะเจาะ skimmer ใหม่ จากแนวฝั่งนี้ เพื่อทะลุต่อท่อให้น้ำจากเมือกผิวหน้าน้ำไปเข้ากรองช่องแรกช่องสะดือ เตรียมน้ำรอไว้ก่อน โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราล้างกรอง ถึงก็นอนจับกันเลยเชียว โอ้โห ปลาเล็กนะครับยังไม่ต้องใช้คอยซ็อกก็ได้เพราะรถน้ำตื้นแล้วเขาก็เริ่ม control ง่ายแล้ว ดูแลอย่างกับเด็กน้อยค่อยๆไป เถิบเข้าไป โอบเข้าไว้ปิดตานั่นแหละ จับ โอเคอันนี้คือชุดน้ำล้นสำเร็จรูปนะครับ ขนาดความยาว1.70 เมตร บ่อเก็บล้างเคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วสมาชิกทุกตัว ขึ้นมาอยู่บนคอนโดชั่วคราว ในบ่อกองเราก็ลงเก็บล้างเคลียร์กันทีละช่อง ให้ลูกค้าสบายใจกันเลย โหช่องแรกนี่เขอะมาก นี่5 เดือนเองมั้ยเนี่ย
ไปเก็บตรงนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสะอาดกัน สะอาดกริบทุกช่อง เดี๋ยวต่อไปเราก็มาเริ่ม เรื่องของการแก้กรองกันแล้ว เดี๋ยวเซตนี้คืออุปกรณ์ ที่เราจะใส่กับลูกค้านะครับก็มีตัว skimmer แบบครึ่งจานวงกลม ท่อเข้า2 นิ้วครึ่ง แล้วอุปกรณ์ต่างๆอันนี้ปั๊มเก่าของลูกค้าเราถอดออกมา เพราะว่าเราต้องเปิดไม้ฝาระแนงออกมาเพื่อติดปั๊มน้ำเพิ่ม คราวนี้เราย้ายชุดน้ำล้นไปตั้งอยู่ตรงจุดที่จะวางแล้วนะครับ แต่ว่าขอบบ่อฝั่งเนี้ยที่วางอ่ะมันไม่ได้เรียบขนาน มัน slope ลาดเอียงมานะ ต้องทำชุดหนุน เพื่อให้น้ำล้นมันได้ระดับ งานมาอีกแล้ว ตอนนี้เรากำลัง coring ท่อล้นทิ้ง overflow สะดือเรา coring แล้ว เฮ้ยขอโทษครับ skimmer รอบนี้เจาะกันนานเลยผนังโคตรหนาเลย เกือบ30 เซน เฮ้ยทะลุแล้วโอ้เฉียดรางพอดีเลย เป๊ะเลย ยอดเยี่ยม พอดีกระบาเลย
รอ
เป๊ะ เคลียร์ โอเค ตอนนี้เรากำลังเซตระดับ ให้ม่านน้ำชุดน้ำล้นมันได้ฉากนะฮะ ต้องมีการ modify เพราะว่าพื้นไม่เสมอกันนะซื้อมาวางตั้งเฉยๆไม่ได้นะล้มเลยเนี่ย ถ้าตั้งเฉยๆโดยที่ไม่ได้หนุนหรือว่าทำ support เนี่ยหน้าทิ่มลงมาเลย ฝั่งนี้ในส่วนของ skimmer โอเคกำลังฉาบเสียม
ดูดิสภาพอย่างเงี้ยนะถ่ายไว้โอ้โห
นั่งเป็นหมาหอบเลย โอเค ดีไม่เจอฝนอันนี้เป็นจุดนี่ สงสัยว่าทำไมมันมาอยู่กลางบ่อได้เพราะว่ามันคือท่อพ่นตะกอนของเดิมเขาที่เขาทำเอาไว้ คราวนี้เราก็เลยมาจ้ำเลย จ้ำเข้าปุ๊บขยายแนวท่อ กลายเป็นแนวท่อส่งน้ำเข้าชุดน้ำล้น เดี๋ยวต้องติดตั้งปั๊มเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพื่อมาทำน้ำล้นให้กับชุดนี้ อันนี้เราแก้งานหมดแล้วนะครับทำ support ยึด เสียมปูนจับให้ใหม่ให้แข็งแรง เพราะไม่งั้นตั้งไม่ได้ ฝั่งนี้คือชุด Overflow กับ Skimmer ตัวนี้ของเดิมเป็น skimmer ของเขา แต่ว่าคนที่เขามาทำให้เขาเอามาไว้ในช่องที่เป็นช่องกรองในช่องสุดท้ายเนี่ย คราวนี้เราก็คงไว้เหมือนเดิมนั่นแหละเอาไว้อย่างน้อยก็ช่วยดึงน้ำให้น้ำเข้ากรองได้มากขึ้นเผื่อน้ำไม่ทัน ก็ใส่ชุดตะแกรง เดี๋ยวตรงนี้เราจับเสียมปูนใหม่ อันนี้คือแนวท่อเส้นใหม่ ที่จะเดิน เข้าไปปล่อยยังหัวบ่ออีกฝั่งหนึ่งข้างชุดน้ำล้นเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังกลุยหินออก
ดอกมันเล็กดิ
เพื่อเอาท่อวาง
ดอกมันเล็กเราแค่ รูดออกไป
โอเคอันนี้ช่องกั้นน้ำล้น เดี๋ยวรอปั่นปูนอีกรอบหนึ่ง ย้ายตัวปั๊มหลักเข้ามา ติดตั้งเข้าที่เดิมเดี๋ยวจะเดินท่อลิงก์ เชื่อม เส้นทางนี้ ยาวไป เข้าไปทำตัวน้ำพ่น จุดบริเวณตรงนี้ จับระดับไว้อันนี้เรา แก้งานให้ระดับของตัวขอบ ของตัวลิ้นล้นเข้า มันเสมอกับขอบไม้เทียม โอเคเดี๋ยวแต่งปูนเพิ่มเอา
เฮ้ยทำไมแข็งแล้ววะ
เหลือใกล้ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราก็จำไฟเข้าปั๊มน้ำ ระบบท่อเดินเรียบร้อย พ่นมาทางจุดนี้โอเค เหลือเก็บล้างทำความสะอาด เคลียร์พื้นที่ เย็นแล้วนะครับเราเข้ามาก็ประมาณตอนเกือบ7 โมงกว่าๆ7 โมงเช้ากว่าๆนี่จะเกือบ6 โมงเย็นแล้ว ทั้งวัน โอเคเรามาดูความเรียบร้อยกัน งานส่วนที่1ติดชุดน้ำล้น แปลงระบบท่อส่งน้ำล้น จากของเดิมให้มันเป็นน้ำล้นโอเคเรียบร้อยเดินระบบท่อน้ำดี ย้ายจากจุดที่ปล่อยจากจุดเดิมเดินเลื้อยมาปล่อยหน้าบ่อฝั่งนี้ เรียบร้อย skimmer แบบหน้าจานครึ่งวงกลม overflow แล้วก็ตัวนี้ ตะแกรง skimmer อีกชนิดหนึ่งในการดักตะกอนบายพาสเข้าบ่อ สำหรับวันนี้เราเสร็จงานไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูอีกวันหนึ่งวันที่เรามา test น้ำกัน โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อย ย้ายปลากลับลงมาสู่บ่อใหม่แล้วหลังจากรีโนเวทเสร็จ โอเคชุดน้ำล้น Skimmer โอเคดึงผิวหน้าน้ำได้ดีเลย สังเกตตะกอน โอเคกับภารกิจ งานรีโนเวท ระบบกรองบ่อปลาปรับแก้กรองก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่งมอบงานครับ